สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ดมื้อนี้ ก็เลยพอดีสิมารีวิวสวนผักให้เบิ่งครับ เพราะว่าปลูกผักไว้ได้ รู้สึกว่า2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่แหละประมาณนี้ ผักก็กำลังขึ้นกำลังงามครับผักกาดเขียว อันนี้ผักกาดเขียว อันนี้สิเป็นต้นหอม ตัวนี้สิเป็นต้นหอม มันสิมีว่านผักกาดใส่น้ำแน่ แล้วมันสิมีผักหม ผักหมพระบ้านเฮาเอิ้นผักหม แต่ภาษากลางเอิ้นผักอิหยังบ่ฮู้เนาะครับ มันสิขึ้นเพราะว่าเคยปลูกแล้วบ่ได้เก็บเม็ดมันเม็ดมันหล่นลงแล้ว มันก็อยู่อย่างเซี้ยแหละพอเฮามาปลูกปีใหม่มันก็ขึ้นมาอีก ผักกาดก็คือกันครับ แต่มื้อนี้สิมาลกผักเนี่ยลกผักออกจากผักบัวผักต้นหอมนี่ครับ เสียงรถอาจสิดังนะครับ เพราะว่ามันติดถนนครับ ติดถนนบ้านติดถนนแล้วก็อาจสิบ่ค่อยได้ยินเสียงคุยเนาะครับ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับถ้าถ่ายไปถ่ายไป ถ้ามันตัดก็คือจบไปเลยนะครับ ขอโทษหลาย ๆ ที่บ่ได้ปิดคลิป แต่ก็ว่าไว้ก่อนเพราะว่ามันอัดคลิปได้ประมาณ10 นาที 10 นาทีกว่าๆเอง แล้วมันสิตัดของมันไปเลย เพราะว่า มันต้องมีคนตามถึงพันมันจั่งสิไลฟ์สดได้ ถ้าไลฟ์สดได้นี่สิเห็นสิยาวๆเห็นอิหยังได้หลายครับพี่น้อง ตอนนี้สิไปลกผักเสียงอาจสิค่อยแหน่เด้อครับเด้อเสียงเว้าอาจสิค่อย หรืออาจสิบ่ได้ยินซ้ำก็บ่จักดอกเดี๋ยวสิลกผักลกผักกาดซะก่อนแล้วจั่งสิลกผักหอม ครับพี่น้องเนี่ยผักหอมหลายหลายผักหอมหลายอีหลีพี่น้อง ยังบ่อยากลกปานใดผักหอมเพราะว่า แต่มันก็มางำกันกับผักมางำกันกับต้นหอมมางำกันกับต้นหอมแล้วมันก็จำเป็นต้องลกต้องถอนออก ต้นหอมสิซีดมันก็จำเป็นต้องเอาออก เสียงอาจสิค่อยแหน่เด้อครับพี่น้อง เนี่ยสวนผักผักกำลังงามครับอันนั้นก็เป็นอันนั้นเป็นผักสะแงงนะครับผักสะแงงอันนั้นเป็นผักชีผักชีภาคกลางเอิ้นผักชีบ้านเราเอิ้นผักหอมป้อม บ้านผมเอิ้นผักหอมป้อม อันนี้ก็ผักบัวพุ่นเด้อ <laughs> แต่ภาษากลางมันเอิ้นต้นหอมมันล่ะครับพี่น้อง ปีที่แล้วนี่ก็ปลูกแล้วเก็บหัว เก็บพันธุ์ต้นหอมนี่เก็บหัวมันไว้ พอสิมา กว่าสิมาปลูกปีนี้มันอันนั้นหมดมันเน่ามันเหี่ยวหมดพี่น้องเสียดาย หัวมันหลายหลายครับ หัวหอมแดงหลายหลาย ก็สิไว้ปลูกปีนี้แหละแต่มันก็ อันนั้นก่อนซะยังว่าเสียดายเสียดาย เน่าก่อน เฮ็ดบ่ทันคือว่าหั้นแหละตัวเองก็ กับอีกอย่างหนึ่งปีนี้มันฝนตก ฝนตกหลาย ซุปีมันแล้วยามนี้มันฝนบ่ตกแล้วมัน มีทางปลูกผักปลูกหมี่แล้วพี่น้อง อันนี้ฝนตกมันโลด กั้นใจอยู่เมื่อวานก็ตกเมื่อวานก็ตกมื้อก่อนก็ตก ตกแล้วย้านผักเปื่อยก็ปานนี้พี่น้องเพราะว่ามันถูกฝนหลายมันสิเปื่อย ถูกฝนหลายย้านมันเปื่อย ผักหอมก็ติดมานำล่ะต้องแยก เพราะว่าอันหนึ่งมันกินดิบบ่ได้อันหนึ่งก็กิน ดิบได้ กินสดได้พี่น้อง แต่ผักหอมนี่มันต้อง ถ้าจะกินเป็นผักนี่มันต้องลวก พอมันสลดจักหน่อยนี่โอ๊ยกินแซ่บครับพี่น้องให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อย สิลวก ปั่นกิน อันนี้มันยังเฮ็ดบ่ได้ยังลวกบ่ได้เพราะมันน้อยแต่มันก็จำเป็นต้องถอนออก ถ้าบ่ถอนมันก็ ผักมันก็ซีด ต้นหอมมันอยู่ซีด เลยจำเป็นต้องถอน เอาไว้จักเล็กจักน้อยพอมันอันนั้นแล้วก็อย่า ยามนี้แหละผมสิปลูกผักทุกปีทุกปีจักหน่อยก็สิมีผักสลัดซุปีหั้นปลูกผักกาดแก้ว ปีนี้ไปหาพันธุ์ผักกาดแก้วบ่ได้พี่น้องไปหาซื้ออยู่ ในร้านก็หาซื้อบ่ได้ โอ้ยจักเป็นไรยากหาซื้อพันธุ์ผักกาดแก้วบ่ได้ได้แต่ผักสลัดใบหยิกๆนะครับ สลัดใบหยิกๆผมบ่มักปลูกผักสลัดใบหยิกๆเพราะว่า รู้สึกมันบ่ค่อยแข็งแรง สลัดใบหยิกแต่มันก็กินแซ่บคือกันพี่น้องกินแซ่บคือกัน ถอนเอาผักอันนี้ออก ให้มันบางๆออกจากต้นหอม ถ้าบ่ซั้นต้นหอมมันสิซีด มันสิบ่งาม มันสิบ่เป็นตาเบิ่ง ก็เลยจำเป็นต้องถอนออก ต้นน้อยๆก็สิไปลวกกินได้พี่น้อง ผักหอมก็ได้ ลวกกินก็แซ่บอยู่ได้ หรือสิไปแกงอ่อมก็ได้ แกงอ่อมผักหอม โอ้ แซ่บได้พี่น้อง แกงอ่อมผักหอม ผักหอม ผักชี ผักชีลาว แกงอ่อม โอ้ แซ่บ ยังสิหว่านผักชีลาวยังบ่หว่านครับ อยากหว่านผักชีลาวอยู่ แต่มันก็ยังสองแปลงอันนี้ผักเก็บไว้ปลูกผักสลัด แล้วค่อยหมุนพวกนี้แหละ หมุนแปลงนี้มันสิหมุนตลอดแปลงผักกาด กินผักกาดเมื่อแล้วก็หมุน หว่านไม้ หว่านผักกาดอีก หว่านผักกาด หว่านผักชี ไปจั่งซี้ล่ะ หมุนอยู่จั่งซี้ล่ะจนฮอดเดือน จนฮอด มีนาเมษา เมษาแล้วมันสิปลูก มันสิบ่ค่อยงาม เพราะว่าอากาศมันร้อน ถ้าอากาศร้อนแล้วผักมันสิบ่ค่อยงาม นอกจากว่าเราสิคุม หาอิหยังมาคุม มามุงเป็นหลังคาให้มัน มามุงเป็นหลังคาแล้วก็จั่งซี้ แต่มันก็ถ้าเรามามุงมาคุมแล้วผัดผักผัดเป็น มันงามแล้วผักมันก็เป็นหย่องๆ เป็นบ่คักพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ยากว่า มันกับอีกอย่างหนึ่งแฮงเรา อันนี้ก็ให้น้องมาขุดให้ ตัวเองก็ขุดบ่ได้แล้ว เพราะว่าผ่าหลัง ผ่าหลังเป็นหมอนรองกระดูก ก็เลยผ่าหลัง ผ่าหลังมาแล้วก็เฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องเอ้ย ย่างก็บ่ค่อยมีแฮง บ่ค่อยอิหยังปานใด แต่ก็สู้ไป คนเรามันเกิดมาสู้อยู่แล้วล่ะ แต่ก็สู้ไป เฮ็ดไป อยู่ไป กินไป ตามเรื่องตามราว เนี่ยผักหมมันยังต้นน้อยๆอยู่เลยเนี่ยผักหมเนี่ย อยากให้มันต้นใหญ่กว่านี้จักหน่อย ถ้ามันต้นใหญ่กว่านี้มันสิ ลวกกินยำ โอ้ยเคี้ยว แซ่บพี่น้องมากๆกินกับป่นปลา ลวกแล้วกินกับป่นปลาอาหารลาวนี่ ป่นปลาแซ่บๆเผ็ดๆจักหน่อย ไปลวกผัก ลวกผักหม ผักหมและผักกาดกวางตุ้งผักกาดซ้อมแถวนี้เอิ้น ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งที่มันเป็นดอกอ่ะ ก็มันลวก หญ้าก็หลาย หญ้าก็เยอะ โอ้ย ไม่รู้จะทำยังไง ครับ ไม่ได้ว่าเลย ครับผม ก็เม็ดมัน ปีที่แล้วก็บ่ได้หว่าน มันมีเม็ดมันมากับ ปุ๋ยกับอีหยังนี่แหละขี้หมูขี้หยังนี่แหละมันมา มันก็ขึ้น เก็บกินก็เลย เอาไว้สัก 4-5 ต้นเอาไว้แล้วก็บ่ได้เก็บเอาเม็ดมันดอกปล่อยให้เม็ดมันร่วงลงเอง เม็ดมันร่วงลง ขึ้น จักนาทีแล้วพี่น้อง10แล้วหั่น เดี๋ยวจักหน่อย นี่ ผักกาดครับกำลังงามนี่นี่ นี่ ผักกาดอันนี้ผักกาดน้อย ผักกาดเขียวเขาเอิ้นผักกาดเขียวนี่ดินี่ อันนี้ผักหอมพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ อย่าลืมติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิได้ ถ่ายทอดสดให้เบิ่งยาวๆดีๆมันสิได้ม่วนครับพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ